ค่ะ หวัดดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันดีเด้ค่ะ มาส่งกาแฟกล่องสองให้กับลูกค้าบ้านท่าตูม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นมีปัญหาสุขภาพอิหยัง เพิ่นจั่งได้ทานเห็ดหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์บริษัทแด็กซินกับกาแฟเห็ดหลินจือเฮา หวัดดีค่ะพี่เพ็ญ
ดีค่ะ
พี่เพ็ญแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเพ็ญ ภาลีรัตน์
ค่ะ
อยู่บ้านท่าตูม จังหวัดมหาสารคาม
ก่อนที่จะเจอเห็ดหลินจือกับได้ทานกาแฟนี่ พี่เพ็ญมีอาการอิหยังบ่สุขสบายคะ
ปวดหัวเข่า หัวเข่าเสื่อมจ้ะ
โอ้ อาการมันหนักระดับใดคะพี่เพ็ญ
ปวดร้อน ปวดบักคักเลย
โอ้ จัก
ย่างจั่งซี้ก็ย่างจะว่าล้มเลย
ย่างยาก
จ้า ย่างยาก
เป็นจักปีแล้วคะ
เป็นแต่ พ.ศ. 59
โอ้โห แสดงว่าทรมานมาหลายปีแล้ว
ทรมานหลายปี
แล้วส่วนโตนี่มีความดันไขมันหยังบ่เกี่ยวกับระบบเลือด
บ่มีหยังจักแนวจ้ะ
มีแต่เรื่องเข่าอย่างเดียว
จ้ะ เรื่องเข่า
ระบบขับถ่ายก็ดี
ดีจ้ะ
ทีนี้พอได้ทานเห็ดหลินจือ เอามื้อแรกก่อน พอจะเว้าความประทับใจบ่ มื้อแรกทานอย่างละ 1 เม็ด 1 เม็ดกับกาแฟซองหนึ่ง
จ้ะ
มันเป็นจั่งใดคะพี่เพ็ญ
มันเป็นเบาตนเบาตัวแม่จ้ะ หัวเข่าก็ไข้ก็บ่หนักตนหนักตัวแม่จ้ะ
จากที่ลุกต้องกองก้นลุก
จ้า บัดสิลุกคือกองก้นลุกซะเกินจั่งลุกได้
บาดที่นี่หลังกินอย่างละเม็ดเม็ด ตื่นตอนเช้ามาเป็นจั่งใดบาดนี้
โอ้ย ก็เบาตนเบาตัวแล้ว หัวเข่า
ลุกปางงางขึ้นเลยบ่พี่เพ็ญ
จ้า ลุกปางงางขึ้นเลย
โอ้ แสดงว่าแข็งแรงมาก
จ้า
บัดนี้ตอนนี้ทานไปประมาณ 7 มื้อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะพี่เพ็ญเนาะ
จ้ะ อาทิตย์หนึ่ง
ปรากฏว่าคุณพ่อเพิ่นก็ทานนำ
จ้ะ
กาแฟก็เลยจะเริ่มเบิด
จ้ะ
อันนี้ทานทั้งคุณพ่อทั้งเฮาเลยเนาะพี่เพ็ญ
จ้ะ
พี่เพ็ญรู้สึกกับเห็ดหลินจือแบบใด ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งรู้สึกประทับใจระดับใดคะ
โอ้ ประทับใจหลาย เพราะว่ามันสิเบาตนเบาตัวแล้วหัวนั่นก็สิบ่หนักบ่หยัง ขาแข้งนี่ก็สิบ่หนัก ลุกก็ลุกยากเด้ตะกี้ ตะพัดเซา ตะพัดกินนี่มันสิลุกง่าย
หน้าตาก็สดใสขึ้น จ้ะ เป็นผู้สาวขึ้น โอ้ย สุดยอดค่ะ ขอบคุณพี่เพ็ญมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ